Honda City GM6 นะครับ ติดตั้งเกจวัด Defi 248ST นะฮะ อะแดปเตอร์น้ำพร้อมด้วยเข็มขัดอย่างดี เก็บสายด้วยกระดูกงูทุกจุดนะฮะ ท่อลมซิลิโคน 3 ทางทองเหลืองนะครับ ไม่ได้ใช้ 3 ทางพลาสติกท่อลมใสแถมมาในกล่องนะครับ ห้องเครื่องเก็บงานให้แบบนี้ทุกคันนะฮะเหมือนเดิม 248ST หน้ามืดสนิทแท้ๆนะครับ ไม่ใช่หน้าใสนะฮะ เข็มกวาดไวพร้อมกันทุกตัวนะฮะ ติดตั้งใน Honda New City GM6 นะครับ ขึ้นครบทุกค่า รีโมท 3 ปุ่มครับ แบบเดียวของแท้ มีระบบ dimmer ครับ กลางวันกลางคืน ปรับความสว่างนะฮะ ขับกลางคืนทางไกลไม่แสบตาแน่นอน จบไปคันครับ นัสอะไหล่ซิ่งจัดให้ขอบมากครับ